แคนพี่ต้นกล้าครับผมนะวันนี้มาตั้งสามคน จะเหลือรอดสักคนหรือเปล่าพี่ตันบอกได้เลยว่าห้องเราก็ตึงพอสมควรนะฮะ วันนี้ test ไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับผ่านได้แค่คนเดียวฮะ ซี จี จี ครับผมเบอร์สิบสองฮะ นี่ฮะ เอาว่ะเอาว่ะ ยังไม่มีคิวฮะตรงนี้
ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ
แคนพี่ต้นกล้าเบอร์สามสิบตึงจัดวันนี้แคนพี่ต้นกล้ามาเล่นกับเราบ่อยมากเลยนะ นะครับเหมือนจะว่างกันนะ โอเคก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ถือว่ามาตัดแต้มอันนี้ ซี จี จี หนึ่งว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เออนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับมีใครบ้างแคนพี่ต้นกล้าที่มาวันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับมีนี่ฮะ ที เค ไอ้กล้วยนะผมนะมาจากสาขาหนึ่งนะ น่าจะสาขาหลักครับผมนะแล้วก็จะมีเบอร์สามสิบกับสามสิบเอ็ดครับผมนะจะเป็นสาขาสอง เฮ้ย map ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไม map สีอย่างเงี้ย นะครับผมนะแล้วก็เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับผมนะนี่ฮะ เอาว่ะ เอาเลยฮะคุณผู้ชมครับมา ดูกัน เป็นยังไงครับแคนพี่ต้นกล้าครับผมนะวันนี้มาตั้งสามคน จะเหลือรอดสักคนหรือเปล่าพี่ตันบอกได้เลยว่าห้องเราก็ตึงพอสมควรนะฮะ วันนี้ test ไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับผ่านได้แค่คนเดียวฮะ บอกเลยว่าตึงจัดๆครับ เอาครับผ่านหรือเปล่าครับแคนพี่ต้นกล้ามาตั้งสามคนเนี่ย ผู้ชม แล้วเอาวิ่งขึ้นตรงนี้เห็นแล้วล่ะเห็นแล้วนะเราเรียบร้อยไปหนึ่งครับโอ้แล้วเป็นแคนพี่ต้นกล้ายิงกันเองฮะ โอ้โห ยิงกันเองเฉยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับตอนนี้เหลืออีกคนนึงฮะก็คือนี่ฮะ ที เค ฟลุกครับผม เอาครับ มาถึงก็ใส่นัวกันเลยว่ะคุณผู้ชม นะครับโอ้แต่คนนี้ยังไม่มีปืนนะครับผมมาเดี๋ยวดูคนนี้แล้วกันคนนี้มีปืนนะ ไอ้กล้วยฮะคุณผู้ชมครับมาจากสาขาหนึ่งด้วยครับ อ่าเกมหน้าขอเข้าในห้องได้ครับผม แล้วตรงนี้โดนสายแซะมาเอานะครับผมไอ้กล้วยฮะอยู่บนป้อมฮะ เหมือนใจเห็นเลยครับพยายามจะวิ่งไปชาร์จคุณผู้ชมครับ โอ้ไอ้วอน่ารักครับไอ้วอชิบะฮะ แล้วดันไปเลยฮะแล้วโดนแซะมานิดนึงครับไม่เจ็บมากครับผม สี่สิบคนตรงนี้ครับเรามีการใช้ระเบิดครับปาลงมาตรงนี้ครับ ไหวหรือเปล่าครับจากต้นกล้าอีสปอร์ตครับคุณผู้ชมครับเรามีระเบิดเป็นระเบิดแฟลชหรือเปล่า เหมือนจะเป็นระเบิดแฟลชครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้ควักซองมาแล้วโดดยิงครับผมเอาครับ แล้วมีบาแจมตรงนั้นครับแล้วตรงนี้ยังไงเหมือนแหลกๆนิดนึงครับแล้ววิ่งมาตรงนี้เรียบร้อยครับผมได้มาสองคิวฮะสำหรับไอ้กล้วยฮะ ต้องเรเจนเลือดก่อนที่จริงเลือดเยอะอยู่นะครับแล้วพยายามเจาะไอ้วอลทิ้งไปฮะพยายามยิงไอ้วอลทิ้งครับยิงไอ้วอลทิ้งครับผม ต้องดันต่อแล้วบ้างครับคุณผู้ชมครับ แคนต้นกล้าขึ้นชื่อตาถั่วเฮ้ยไม่ถั่วไม่ถั่ว นะครับวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จแล้วเนี่ยอยากดู ซี จี จี พี่ตันครับขอดู ซี จี จี หน่อยได้ครับ ซี จี จี ครับผมเบอร์สิบสองฮะ นี่ฮะ เอาว่ะเอาว่ะ ยังไม่มีคิวฮะตรงนี้ ซี จี จี หนึ่งฮะ แล้วตัวแบกเอาแขนพี่ซันก็มีครับโอ้โหยิงกันยับผมบอกเลย ยิงกันยับยิงกันยับ ยังไม่มีคิวนะฮะแล้วก็ต้นกล้าอีกหนึ่งคนนะยังไม่มีคิวเหมือนกันครับได้มาแค่ เอส เค เอส ครับของเหมือนของเกลือๆนะ เอส เค เอส กับทางด้านของนี่ฮะ drop ไปทิ้งไปแล้วฮะเหมือนจะไม่ใช้ฮะ แล้วไอ้กล้วยได้มาสามครับเก็บแขนพี่ซันไปครับ เฮ้ยคนนี้เอาเอานะ คนนี้เอาเรื่องคุณผู้ชม พี่ซันบอกเลยว่าคนนี้เอาจัดๆครับ เฮ้ยสามคิวว่ะ เดี๋ยวต้องดูครับ โอ้ยวอลมาเรื่อยๆครับแต่ไอ้วอลไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับเวลาเราสร้างห้องนะฮะ ตึงจัดตึงจัด เหมือนคนนี้จะตึงกว่าเบอร์สามสิบหรือเปล่าเนี่ยเบอร์สามสิบยังไม่ยิงเลยนะ น้องๆบอกว่าเบอร์สามสิบตึงมาก แต่เบอร์สามสิบนี่ยังไม่ยิงเลยครับผม นี่ฮะแล้วโหนสลิงลงมาด้านล่างครับผมนะเหมือนปืนจะยังไม่มีครับ ปืนชาร์จยังไม่มีครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคนนี้ฮะ ของยังคงเกลือต่อเนื่องฮะ เดี๋ยวเรามาดูคนอื่นกันบ้างที่มีคิวฮะ นี่ครับเริ่มจากแฟนน้ำครับจะได้จับพี่ตันขอจับคนที่มีคิวอย่างเดียวนะคุณผู้ชม นะครับนี่ฮะ อัปเดตครับเบอร์สี่ครับหนูนาเก้าเก้าเก้าครับผมได้มาหนึ่งคิวนะฮะ มีเบอร์สิบเลียเก่งนะตรงนี้ฮะ หมายถึงเลียไอติมนะฮะ แล้วก็ทางด้านของเบอร์สิบหกครับผมนะคำ ชื่อมึงเนี่ยนะ ปวดหัวจริง นะเหมือนหมายถึงการหาหอยครับคุณผู้ชมครับแล้วตรงนี้ฮะ เออแล้วก็นี่ครับเบอร์สิบเจ็ดครับผมนะได้มาหนึ่งคิวฮะ เอส ซี เอ็น นะฮะไอ้ไม่ใช่ครับ S เป็น เอส ที E N O นะครับ แล้วมี M King ครับ เอฟ เอฟ ครับผมหนึ่งคิวฮะตรงนี้ แล้วก็นี่ฮะไอ้กล้วยครับผมนะสามคิวตรงนี้ครับจากต้นกล้าอีสปอร์ตครับเหมือนจะเห็นคนแล้วฮะเอาครับเรายิงครับยิงฟรีตรงนี้ปากไอ้บอลปิดมาก่อนครับผมขอดู เอ็ม เค เอ็ม เค ดูไปแล้วเมื่อกี้ฮะ อันนี้เลขห้องขอบคุณมากครับผม เอาละฮะผู้ชมครับแล้วตรงนี้โดดมาเราเรียบร้อยเป็นสี่คิวฮะ เฮ้ยยิงไปสี่แล้วนะคุณผู้ชม ยิงไปสี่ครับนี่ครับเลขห้องต่อไปครับคุณผู้ชมครับใครที่เต็มนะห้องที่เต็มเข้าห้องนี้ได้เลยครับ ใครที่ห้องเต็มนะครับห้องนี้ยังว่างอยู่ครับเพราะว่าเลขห้องเพิ่งสร้างนะฮะแล้วก็มีทางด้านของเบอร์สามสิบสี่ครับผมนะคูโบต้าครับแล้วแฟนน้ำได้มาหนึ่งคิวฮะ เอาเลยครับนี่ฮะประมาณนี้ครับสำหรับคนที่มีคิวคิวเยอะสุดจะเป็นเบอร์ยี่สิบแปดนะฮะ จะเป็นไอ้กล้วยตรงนี้ครับจากต้นกล้าสปอร์ตแล้วห้าคิวฮะ เฮ้ย ยิงยับยับเลยนะ คุณผู้ชม ธรรมดาที่ไหนครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนเบอร์สามสิบนี้ยังไม่ยิงใครครับ เหมือนปืนชาร์จก็ยังไม่มีครับ คนดูบอกว่าคนนี้ตึงคนนี้ตึงแต่คนนี้ยังไม่ยิงเลยนะฮะ อาจจะยังไม่มีปืนชาร์จแต่ยังไม่เจอคนนะฮะ เซิร์ฟ beta สับ sniper รัวๆไม่ได้แล้วครับผมโอเคครับ โดน ซี จี จี หนึ่ง ยิงครับอ่าครับ ซี จี หนึ่ง นะฮะไหนดูซิเป็นยังไงฮะ คนนี้ฮะอ่าครับเหมือนมีประเด็นครับอีกฝ่ายเล่นระเบิดว่ะคุณผู้ชม ต้องเอาเลยฮะในมือถือจบแล้วนะฮะ ในมือถือจบแล้วครับมากสุดหกคิวฮะพี่หมี โอ้ไหวหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม พี่ไหวหรือเปล่าคุณผู้ชม ซี จี จี หนึ่งฮะ แล้วตรงนี้เรียบร้อยครับผมนะโดนแฟนหญิงเก็บไปผมบอกเลยนะว่าแฟนหญิงเนี่ยเกมที่แล้วยิงไปเก้าคิวนะคนเนี้ย นะครับเกมที่แล้วเนี่ยเป็นคนเดียวที่ผ่านครับสำหรับแฟนหญิงนะฮะแต่ยังไม่เข้าแคนนะฮะ เราสร้างกันมาชั่วโมงครึ่งคนนี้เป็นคนเดียวที่ผ่านครับผมบอกเลยแล้วเอาเลยครับ ที เค ฟุกยิงฮะ ตึงครับผมบอกเลยคนนี้ตึงจัดๆสำหรับแฟนหญิงนะเดี๋ยวเราจับตามองครับแฟนหญิงเบอร์สองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมไอ้กล้วยตอนนี้ห้าคิวแล้วก็อีกคนนึงจากต้นกล้าสปอร์ตก็คือ ที เค ฟุกครับคนนี้นะฮะต้นกล้าฟุกเนี่ย สามคนห้องนี้ตึงแน่นอนครับเดี๋ยวต้องดูฮะว่าใครจะแชมป์นะฮะจัดไป เอาเรื่องครับแล้วตรงนี้โดนแซะมาครับเลยเหลือเก้าสิบครับผมสำหรับฟุกฮะ ไหวหรือเปล่าครับแล้วตรงนี้บาลอนเก็บคำหอยครับคุณผู้ชมฮะ แล้วโดนสองทางครับผมนะทีเคฟุกยังไงครับ สองหนุ่มสองมุมตรงนี้ครับรออยู่ครับแล้วตัดสินใจดันขึ้นมาก่อนครับ น่าจะต้องจุกหลบก่อนแล้วไอ้กล้วยได้มีอีกหนึ่งคิวจากทานอสครับผม โอ้ไอ้กล้วยผมบอกเลยว่ายิงไปยับมากครับ ยิงไปยับจะจัดหกคิวแล้วคุณผู้ชมฮะ คนนี้กำลังถอนมาก่อนครับเหมือนจะมาตั้งหลักก่อนครับสำหรับฟุกครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ถอนได้นะครับยังไงครับขับรถสปอร์ตไปเข้าวงฮะผมจับคนใหม่เลยแล้วกันนะ เหมือนจะไม่งั้นแล้วนี่ครับนี่ฮะ ต้นกล้าสปอร์ตปะทะต้นกล้าอีสปอร์ตมาคุณผู้ชม เอาว่ะ สาขาหนึ่งปะทะสาขาหนึ่งครับ เฮ้ย คนนี้เก็บต้นกล้าอีกหนึ่งคนมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาตัดแต้มได้เลยครับผม และคูโบต้าได้มาอีกหนึ่งคิวฮะ สิบห้าคนตรงนี้แล้วโดนแซะมาเอาแล้วครับต้นกล้าปะทะต้นกล้าครับผม ใครจะอยู่ใครจะไปครับแล้วดันใส่อย่างเดียวครับไอ้กล้วยควักซองมาแล้วปักไอ้วอลปิดมาก่อนครับ เหมือนคนจะวิ่งเข้าไปในเต็นท์ครับ โอ้ยคนจูครับอีกคนถอนครับอีกคนถอยตั้งหลักครับโอ้ยคนไปไหนแล้วไม่รู้ครับผม เอาหายครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ดันหนีไปไกลมากครับคนนี้ โอ้ยคนไม่สู้ครับ โอ้ยคนดันใส่คนถอยครับเอาเลยฮะ แล้วยังไงคุณผู้ชมครับเสาไฟเราโหปืนอะไรแคนนอนเหรอ ไม่น่าใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยเป็นแคนนอนครับ อีกคนแคนนอนหรือเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเหรอคุณผู้ชมปืนอะไรวะน่ะ เราต้องโอ้โหยิงตัวเองตายไปครับน่าจะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับ โอ้นี่ครับมันมี airdrop ตรงนี้ครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ตัวเองตายครับต้นกล้าสปอร์ตสองคนตายหมดเลยฮะ โอ้คนที่บอกตึงๆไปแล้วฮะ แล้วเจ็ดเก้าจากต้นกล้าเรียบร้อยครับ เจ็ดคิวครับผม เราโดนแซะขวามาครับเหลือสี่สิบเอาแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งคนที่ตึงก็คือเบอร์สองครับแต่เกมนี้ยังไม่ค่อยมีคิวเท่าไหร่ครับสำหรับแฟนหญิงนะฮะ โอ้เรียบร้อยครับเบอร์สามสิบครับ แล้วโดนแซะมาหูเจ็บมากครับคุณผู้ชมครับ ตรงเดเจเริ่มก่อนแล้วมีคนดันแล้วมีคนมาครับต้นใกล้สปอร์ตยังไงครับแล้วมาเรียบร้อยโดนแฟนหญิงอย่างที่พี่ทันบอกฮะเก็บไปฮะ คนนี้ตึงครับพี่ทันบอกมาแล้วครับว่าคนนี้ตึงฮะ ชุดเดียวหายครับต้นกล้าสปอร์ตจบทั้งสามคนฮะ โอ้โหแต่ตึงครับตึงมากตึงมากคนเมื่อกี้ผมชอบนะ ชอบสไตล์การเล่นมากอะนะครับสำหรับไอ้กล้วยนะตอนนี้โอ้โหเจ็ดคิวเจ็ดคิวคิวผ่านแล้วนะ นะครับ แล้วเรียบร้อยครับแฟนหญิงครับคนตึงของเราหมดแล้วนะครับโดนดัก ถือว่ามันเอาเรื่องอยู่คุณผู้ชม ถือว่ามันถือว่ามันอยู่ใครจะเป็นแชมป์ครับสำหรับห้องนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับต้นกล้าสปอร์ตนี่ไปแล้วนะครับ ซี จี จี นี่ไปแล้วนะครับผมแคนไม่ทันไปแล้วนะครับ เหลือเด็กๆที่มา test clan ตรงนี้ครับยังไงฮะ สามคนแล้วโดดมาครับเก้าเก้าน่าจะไม่รอดแล้วก็น่าจะเป็นแชมป์ของป๋าสิทธิ์หรือเปล่าเพราะอยู่ในวงครับป๋าสิทธิ์แชมป์ครับผม ครับ สุดยอดฮะ ผมบอกแล้วอ่ะห้องตึง ผมบอกไปแล้วว่าห้องตึง นะฮะไม่มีใครผ่านสำหรับห้องนี้ครับ นะครับผมประมาณนี้นะฮะที่คิวเยอะสุดจะเป็นนี่ฮะ ที เค ไอ้กล้วยเนาะแล้วก็นั่นแหละฮะคนเดียวนั่นแหละฮะที่เกินห้าคิวนะฮะในห้องนี้ผมบอกแล้วว่าห้องนี้ตึงนะมันจะเฉลี่ยอย่างประมาณ สองสาม คิวเนี่ยเยอะนะครับ